คืนนี้ให้นาง ยายให้นางนอนข้างนอกแล้ว ไม่รู้นางจะเป็นท่าไหน คืนนี้เราไม่ส่งกลับแล้ว ลองให้นางอยู่ข้างนอก หนึ่งคืน ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ต้องลอง ให้นางใช้ชีวิตด้วยตัวเอง โอ้ กัดหัวเข่า เนี่ยนอนก็หอยลายก็ได้มั้ง คืนนี้นอนก็หอยลาย เนาะ อย่าไปยุ่งกับทองคำนะ มันไม่ใช่เพศเดียวกับเธอ เดี๋ยวมันแงบเอา คืนนี้จะฝึกให้นางนอนข้างนอกเล้า รวมกับ นี่ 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 จะดูว่านางนอนได้ไหม แล้วจะมี อุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า และก็ไม่รู้ว่านางจะนอนตรงไหน เพราะนางยังเดินบุ่นไม่หยุดเลย ยัง ยัง ยังหาของกินไม่เลิก คือยังไม่รู้ว่าจะนอนตรงไหนนะคะ